สุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะ This is Anfield เราต้องกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งนะคะสำหรับเกมพรีเมียร์ลีกค่ำคืนนี้ค่ะ นัดที่ สามสิบสอง ของลิเวอร์พูลนะคะ จะเปิดรังแอนฟิลด์รับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซคืนนี้เตะกันสองทุ่มคือเล่นน้ำไปด้วยดูบอลไปด้วยเลยนะจ๊ะวันนี้
ขอขอบคุณ New Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น Hybrid Empower Your Journey ลุยไปอีกขั้นกับขุมกำลังไฮบริดพร้อมทุกเส้นทางกับ Multi Dynamic Crossover ที่ยกระดับความคุ้มค่าและท้าทาย ด้วยราคาเริ่มต้นเพียง เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมให้ขับฟรีอีก เก้าสิบ วัน
ดูตารางคะแนนกันก่อนนะคะสำหรับเกมเมื่อคืนนี้ทางด้านของคู่แข่งแย่งแชมป์ของเราซิตี้เปิดบ้านเอาชนะลูตันไป ห้า ประตูต่อหนึ่งตอนนี้ขึ้นมาเป็นจ่าฝูงชั่วคราวแล้วนะจ๊ะซิตี้แข่งมากกว่า หนึ่งนัดนะคะมีอยู่ เจ็ดสิบสาม แต้มอาร์เซนอลอยู่อันดับ สอง ค่ะมีอยู่ เจ็ดสิบเอ็ด แต้มเท่าอันดับ สาม อย่างลิเวอร์พูลเลยแต่ประตูได้เสียดีกว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลเตะก่อนนะคะคู่ สองทุ่มส่วนทางด้านของอาร์เซนอลเนี่ยเตะ สี่ทุ่มครึ่งนะจ๊ะมาดูความพร้อมทางด้านของลิเวอร์พูลเรานะเกมที่แล้วเนี่ยคล็อปเปลี่ยนถึง หก ตำแหน่งเลยนะคะในเกมที่แพ้อตาลันตา สามศูนย์ คาบ้านในศึกยูโรปาลีกรอบ แปด ทีมนัดแรกนะคะลิเวอร์พูลเราเนี่ยในบ้านเรียกได้ว่าแข็งแกร่งนะไม่แพ้ใครมานานมากแล้ว สิบสี่ เดือนอะปีกว่านะจ๊ะทุกคนแต่มาพ่ายให้กับอตาลันตาในอ่ะมาดูความพร้อมนะคะลิเวอร์พูลจะได้ดิโอโกโชต้ากลับมาพร้อมลงสนามวันนี้ขอให้ฟิตพร้อมลงเป็นตัวจริงด้วยเถิด พักอีนูนไปก่อนเถิด ส่วนเทนนะคะต้องรอลุ้นว่าจะฟิตพร้อมลงเป็นตัวจริงหรือเปล่านะที่แล้วมีชื่อสำรองแต่ว่าไม่ได้ลงสนามนะคะนัดนี้ก็อาจจะลงมาเป็นสำรองเคาะสนิมกันสักหน่อยทางด้านพ่อหมีอลิซงเบเกอร์ของเรานะคะยังต้องพักอีกสักเล็กน้อยเกมนี้ไม่ทัน ส่วนพวกแอนดี้โรเบอร์สันโมซาลาสบอสไลน์นะคะหลังจากที่เกมที่แล้วพักสำรองใช่ไหมเกมนี้น่าจะได้ลงเป็นตัวจริงอีกครั้งทางด้านผู้เล่นของพาเลซเนี่ยนะคะมีผู้เล่นบาดเจ็บเยอะนะแต่ว่าจะได้ทางด้านของไมเคิลโอลิเซ่นะคะที่จะกลับมาพร้อมเป็นตัวจริง มาดูผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามกันนะคะทางด้านของลิเวอร์พูลจะมาในระบบ สี่ สาม สาม คิวินคิลเลอร์เฝ้าเสาค่ะแบ็กซ้ายโรเบอร์สันแบ็กขวาเทนเอ๊ะเทนอะไรอะ เทนน่าจะยังไม่ได้ลงวันนี้น่าจะเป็นแบดลี่นะคะแต่ทางฮูสกอร์ที่จัดทัพส่งเทนเข้าประกวดนะคะคู่เซนเตอร์วันนี้เป็นฟานไดจับคู่กับโกนาเต้หรอ อาจจะพักโกนาเต้นะคะแล้วก็ใช้ควันซ่าลงคู่ฟานไดเนาะ สามแดนกลางแม็กอลิสเตอร์เอนโดสบอสไลน์สามแดนหน้าเป็นดีอาร์โชตาซาร่าพักอีนูนก่อนมาดูฟอร์มในช่วงหลังนะคะลิเวอร์พูลเราเนี่ยโอ้โห หลุดอยู่เหมือนกันนะหลังบุกไปเสมอแมนยูสองประตูต่อสองในเกมลีกนะจ๊ะแล้วก็กลับมาพ่ายคาบ้านให้กับอตาลันตาในยูโรปาลีกและฟอร์มโดยรวมในพรีเมียร์ลีกห้านัดหลังชนะสามเสมอสองนั่นก็คือการเสมอแมนซิตี้แล้วก็เสมอแมนยูนั่นเองส่วนฟอร์มการเล่นของผู้มาเยือนอย่างพาเลซนะคะผลงานก็ไม่ดีเอาซะเลยนะเก้านัดหลังชนะได้แค่นัดเดียวและห้านัดหลังเนี่ย พ่ายไปถึง สาม นัด แล้วก็เสมอ สอง นัดนะคะ ล่าสุดก็ แพ้แมนซิตี้ สี่สอง แพ้บอร์นมัธ หนึ่งศูนย์ สำหรับสถิติที่น่าสนใจนะคะลิเวอร์พูลเนี่ยไม่แพ้ในเกมลีกให้กับพาเลซมาแล้วถึง สิบสาม เกมติดต่อกันนะคะ แบ่งเป็นชนะ สิบเอ็ด เสมอ สอง เอาเป็นว่าหงแดงเราถึงแม้ว่าจะเสียความมั่นใจไปบ้างนะคะ ในเกม สอง เกมที่ผ่านมา แต่คิดว่าวันนี้เราน่าจะดึงความมั่นใจกลับมาได้อย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าวันนี้ แอนฟิลด์จะกลับมาครึกครื้นอีกครั้งหลังจากในเกมที่เจอกับอตาลันตานะคะ มีการประท้วงโดยแฟนบอลเจ้าถิ่นนะ ทำให้แอนฟิลด์เนี่ยไม่ได้กระหึ่มฮึกเหิมเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่ามีการประชุม มีการพูดคุยกันบ้างแล้วนะ ก็จะพักประท้วงกันไปก่อนนะคะ คาดว่าแฟนบอลในสนามจะกลับมาส่งเสียงเชียร์ให้กึกก้องอีกครั้ง เชื่อว่าเกมนี้คล็อปจะเน้นมากๆนะคะ ยังไงก็ต้องชนะค่ะ เพื่อดึงโมเมนตัมกลับมาสู่ทีมให้ได้ และที่สำคัญเลย เราเตะก่อนอาร์เซนอลนะคะ ต้องชนะเท่านั้นเพื่อโยนความกดดันไปให้ทางด้านของอาร์เซนอล ทางด้านของพาเลซเนี่ยเกมรับก็ดูน่าจะมีปัญหาพอสมควรนะคะ วันนี้ลิเวอร์พูลเนี่ยถ้าสมมติว่า กองหน้าคมๆอ่ะเราว่ามัน มันน่าจะยิงได้สาม สามลูกขึ้นเลยนะ แต่เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้กับกองหน้าเราจริงๆจ้ะ และกองหลังพร้อมที่จะเสียประตูอยู่ตลอดเวลาเลย พักหลังนี่แบบคลีนชีทไม่ได้ หลายนัดแล้วนะ เอาเป็นว่าเกมนี้ก็ยังคิดว่าน่าจะเสียประตูอีกนะคะ แต่ในแอนฟิลด์ คิดว่าวันนี้เก็บสามแต้มได้แน่นอน สกอร์ที่คาด ลิเวอร์พูลชนะพาเลซ สองหนึ่ง อยากจะทายไปสัก สามสี่ ลูก แต่ก็ไม่รู้ว่าใครจะยิง ตามนี้ค่ะทุกคน สุขสันต์วันสงกรานต์นะคะ